Snow Music Studio.
ผมนายกวัชรพันธ์วรเศรษฐศักดิ์นะครับนายกสโมสรโรตารี่บ้านนาสาร ปีบริหาร 2563-64 ครับ วันนี้กิจกรรมดีๆของสโมสรอินเทอร์เรกโรงเรียนบ้านนาสารก็ได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นแล้วครับ ภายใต้การอุปถัมภ์ของสโมสรโรตารี่บ้านนาสาร ผมนายกวัชรพันธ์และมวลมิตรโรตาเรียนเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสก่อตั้ง แล้วก็ได้มีโอกาสให้น้องๆได้เริ่มต้นการบำเพ็ญประโยชน์นะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมดีๆสู่ชุมชนครับและวันนี้สโมสรโรตารี่บ้านนาสารสโมสรอินเทอร์เรกโรงเรียนบ้านนาสารยังได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการภาค 3330 โรตารี่สากลนะครับท่านผู้ว่าการภาคเฉลิมฉัตรจันอินและรวมไปถึงในส่วนของท่านประธานอินเทอร์เรกภาค 3330 นะครับท่านณัฐพัฒน์สุชาติกุลวิทย์และรวมถึงผู้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับท่านอดีตนายกทัชมาศทิพย์ทองนะครับอยากให้ทุกท่านได้ พูดคุยและก็ได้ฟังความรู้สึกนะครับของท่านผู้ว่าการภาค 3330 ท่านเฉลิมฉัตรจันอิน
ครับขอบคุณฮะ หลังจากที่ได้มาร่วมงานฉลองศาลตาตั้ง หรือเป็นวันแรกของการก่อตั้งสโมสรเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความรู้สึกที่ดีมากๆเลยว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ย จะมีความยั่งยืน สามารถสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีจิตอาสา ที่สามารถให้ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนได้ในอนาคตเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างผู้นำ ในชุมชนในโรงเรียน แล้วเด็กเหล่านี้ก็เติบโตไปเป็นคนดีของสังคม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โรตารี่ให้ความสำคัญนะครับ
ครับผมนะครับวันนี้ก็สโมสรรู้สึกดีใจนะครับที่ท่านผู้ว่าการภาคนะครับได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี แล้วก็เป็นการรวมผู้นำหลาย ๆ ท่านด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกท่านครับท่านประธานอินเทอร์เรกภาค 3330 นะครับท่านอดีตนายกณัฐพัฒน์สุชาติกุลวิทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คือองค์กรโรตารี่เป็นองค์กรสากลนะฮะที่มีโปรแกรมต่างๆสำหรับที่จะพัฒนาเยาวชนนะฮะอินเตอร์แลกก็เป็นโปรแกรมหนึ่งของโรตารี่นะฮะที่จะพัฒนาเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ถึง 18 ปี
ผมจะนับถอยหลังนะครับ เพื่อเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเข้าสู่พิธีการณ บัดนี้ครับ ครับและนี่ก็คือการเปิดงานฉลองศาลตราตั้ง และสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรอินเตอร์เรกโรงเรียนบ้านนาสาร ปีบริหาร 2563 ถึง 2564 อย่างเป็นทางการ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อุปนายกเลขาเหรัญญิกและปฏิคมครับเซตที่1นะครับ
โลกมีความสำราญทั้งระทมอุราโลกที่เราหวังมาฝันชีวาจีรังรวมพลังและแรงใจสร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเอื้ออารีกัน ผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรตารีสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน
Snow Music Studio. Snow Music Studio.